สวัสดีครับเพื่อนๆ เราพบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายและพูดถึงเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม mt4 บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ และวิธีการลบการติดตั้งหรือ uninstall หรือลบโปรแกรม mt4 ออกจากเซิร์ฟเวอร์ รวมถึงวิธีการติดตั้ง mt4 แบบหลายๆ โปรแกรมบนเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน ซึ่งจริงๆ แล้วรายละเอียดของวิดีโอเกี่ยวกับการติดตั้งและการติดตั้งหลายโปรแกรมในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนั้นสำหรับ mt4 ผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีคำถามเข้ามาต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นผมอาจจะคิดเองไปว่าวิดีโอที่ผมทำไปก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจหรือเข้าใจได้ง่ายพอนะฮะดังนั้นผมจึงคิดที่จะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจเฉพาะเจาะจงไปง่ายขึ้น ก่อนอื่นเลย เรามาพูดถึงวิธีการติดตั้งก่อนนะครับสำหรับ mt4 การที่เราจะติดตั้งโปรแกรม Trade mt4 หรือ MetaTrader 4 บนเซิร์ฟเวอร์ของเรานั้น อย่างแรกเลยเราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ FBS เองนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเข้าไปที่ FBS เข้ามาบนหน้าเว็บไซต์ของ โบรคเกอร์ FBS เลย ไม่ต้องทำการล็อกอินใดๆ ให้เพื่อนๆมองที่แพลตฟอร์มการเทรด คลิกเข้าไปครับเราจะทำการดาวน์โหลดโปรแกรม MetaTrader 4 ก่อนนะครับ หรือ mt4 มาใช้งานก่อนนะครับ อันนี้เป็นไฟล์สำหรับ install หรือการติดตั้ง เพื่อนๆต้องดาวน์โหลดมาก่อน ให้เลือกที่ mt4 สำหรับ Windows นะครับ ให้เลือกที่ OS Windows นะครับ ใครที่ใช้โน้ตบุ๊ก ใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กหรือเซิร์ฟเวอร์เองก็ตามที่เป็น Windows นะครับ ให้เลือกที่ mt4 สำหรับ Windows ครับ ให้เรากดที่ดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อกดดาวน์โหลดนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกแหล่งเก็บนะครับ ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดนี้ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เพื่อนๆใช้ในการดาวน์โหลดส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็น IDM นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ก็สามารถที่จะเลือกแหล่งเก็บได้เลยนะครับ ว่าจะเอาไปเก็บที่ไหน ตรงนี้ก็จะเป็นโปรแกรมแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็กดเซฟได้เลย เริ่มต้นดาวน์โหลด ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มีโปรแกรมสำหรับดาวน์โหลดล่ะ ก็ใช้โปรแกรมดาวน์โหลดที่ติดมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ก็โดยการคลิกไปที่ดาวน์โหลดครับ ก็จะปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะครับ ของเพื่อนเพื่อนบางคนอาจจะดาวน์โหลดทันที แต่ของเพื่อนๆบางคนก็จะอาจจะมีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสก็จะเตือนในเรื่องพวกนี้ว่าเป็นที่น่าเชื่อถือไหมจากแหล่งดาวน์โหลดนี้ ถ้าเราเห็นว่าเป็นที่น่าเชื่อถือเราก็บอกว่าเก็บไว้นะครับ เขาก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็จะดาวน์โหลด อันนี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดแบบที่ใช้โปรแกรมที่มีอยู่ในเครื่อง รอเขาดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็กดที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แสดงโฟลเดอร์นะครับ กดไปที่แสดงโฟลเดอร์ ซึ่งโดยปกติเพื่อนๆดาวน์โหลดโปรแกรมหรือดาวน์โหลดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อนๆใช้โปรแกรมอะไรอยู่ก็ใช้วิธีนั้นแหละครับ ในกรณีนี้ก็แสดงในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด หรือให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ เราก็จะเจอว่ามันจะมีไฟล์ FBS 4 Setup นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ mt4 สำหรับติดตั้งนั่นเอง ให้เราทำการ Copy ครับ คลิกขวาได้เลย Copy นะ เมื่อเรา Copy นะครับ ให้เรากลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เซิร์ฟเวอร์ของเรา อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ให้เราทำการเปิดโฟลเดอร์ในเซิร์ฟเวอร์ของเรา โดยมาที่ข้างล่างนะครับ หรือว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ เราจะเอามาเก็บไว้ที่นี้ วางไฟล์ที่เรา Copy เมื่อกี้ไว้ในโฟลเดอร์นี้ได้เลย หรือบางคนอาจจะไปไว้ในเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ เมื่อเราได้ไฟล์นี้ขึ้นมา ต่อไปจะเป็นขั้นตอนและวิธีการติดตั้งนะครับ นี่เลย ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา เมื่อปรากฏหน้านี้ขึ้นมาเนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ Setting ครับ เมื่อเรากด Setting เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับสำคัญมากๆ ตรงท้าย Trader 4 เนี่ยให้ใส่เครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัญชีเทรดของเรา ตามด้วยหมายเลขบัญชีเทรดของเรา เราจะติดตั้ง mt4 นี้หรือ MetaTrader 4 นี้สำหรับไปใช้กับบัญชีเทรดอะไร เราก็ใส่ตามหมายเลขบัญชีเทรดนั้นๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ ผมจะใส่ตามนี้นะครับ ผมจะใช้กับหมายเลขบัญชีเทรดนี้นะ ยกตัวอย่าง เมื่อผมตั้งตามนี้แล้ว ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายถูกอยู่ก็เอาออกนะครับ แล้วกด next ได้เลยครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งตามปกติรอจนกว่าจะเสร็จนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะมีปุ่ม Finish ให้เราได้กด แล้วบนเดสก์ท็อปของเราก็จะพบไอคอน FBS Trader 4 ขึ้นมา 1 ไอคอนนะครับ ตรงนี้ให้เรากด Finish ได้เลยครับ โปรแกรมก็จะทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมา ในระหว่างนี้เราก็รอครับ ให้โปรแกรมถูกเปิดขึ้นมา ขั้นตอนนี้อย่าปิดโปรแกรมเด็ดขาดนะครับ รอจนกว่าสเกลสีเขียวนี้จะขึ้นเต็มนะครับ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆอาจจะทำการล็อกอินได้เลยโดยเริ่มเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับว่าเราได้เซิร์ฟเวอร์อะไร ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS นะครับ เราได้หมายเลขบัญชีเทรด เราก็จะได้เซิร์ฟเวอร์ที่จะใช้งานในการล็อกอินใน mt4 มาด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ได้ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นบัญชี demo ก็จะเป็น demo บัญชี real 1 real 10 real 2 real 3 real 4 ก็ต้องเลือกให้ตรงด้วยนะครับ ในกรณีถ้าเพื่อนๆยังไม่ล็อกอินนะให้กด cancel ไปก่อนนะครับ กดเครื่องหมายปิดไปเลยนะครับ นี่คือเราเรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้ง mt4 1 หมายเลขบัญชี เราปิดหน้าต่างนี้ไปนะ และตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า FBS Trader 4 นะครับสำหรับไอคอนให้แก้ชื่อนะครับ rename นะ แล้วแก้ชื่อให้เป็นตามที่เราต้องการ แนะนำให้ตั้งชื่อตามหมายเลขบัญชีเทรดของเรานะครับ เราจะได้ทราบว่าไอคอนนี้ mt4 นี้จะใช้กับหมายเลขบัญชีเทรดนี้เท่านั้น เสร็จแล้วสำหรับวิธีการติดตั้ง 1 บัญชีเทรด ทีนี้คำถามต่อไปคือ ถ้าเราอยากจะติดตั้งมากกว่า 1 บัญชีเทรดล่ะทำได้ไหม และจะทำแบบไหน คำตอบคือทำได้ และวิธีทำนี้ครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ไฟล์ FBS 4 Setup เหมือนเดิมเลยนะครับนะที่เราดาวน์โหลดไว้ แล้วก็ดับเบิลคลิกใหม่อีกครั้ง เหมือนเดิมครับ เรามากดที่ Setting ก่อนนะครับ นี้เราปิดไปก่อนนะ กดที่ Setting ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงท้ายเนี่ยเราก็ใส่เครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัญชีเทรดที่เราต้องการที่จะเอาไปใช้นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะ แต่ของเพื่อนๆต้องเอาตรงกับหมายเลขบัญชีเทรดของเพื่อนๆที่ต้องการที่จะติดตั้งเพื่อเอาไปใช้กับหมายเลขบัญชีเทรดนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็กด next ได้เลย เห็นไหมครับ ตรงนี้จะปรากฏไอคอน FBS Trader 4 ขึ้นมาอีก 1 ไอคอนนะ ตรงนี้สำคัญถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้ไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย ไอคอนจะเหลือแค่ไอคอนเดียวก็คือ FBS Trader 4 แต่ก่อนหน้านี้เราได้ทำการแยกโฟลเดอร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตามกระบวนการขั้นตอนการติดตั้งตั้งแต่แรกแล้ว จึงทำให้ไอคอนทั้ง 2 ไอคอนนี้แยกออกจากกันนะครับ เช่นเดิมเราก็กด Finish รอโปรแกรม mt4 เปิดขึ้นมานะครับ และเช่นเดิมนะครับ รอสเกลสีเขียวนี้ขึ้นครบก่อนนะครับ หลังจากนี้เราจะล็อกอินก็สามารถทำได้เลย แต่ในตัวอย่างผม cancel ก่อนเนาะ ผมไม่ล็อกอินนะครับ ทีนี้เราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเช่นเดิมนะครับ เราจะเห็นว่าไอคอน FBS Trader 4 ยังไม่ได้ถูกแก้ชื่อ เราก็คลิกขวา rename เลยครับ แก้ชื่อตามหมายเลขบัญชีเทรดเช่นเดิม ทีนี้เราก็จะได้ 2 ไอคอนนะครับ ส่วน Meta Editor 4 ตรงนี้เราจะลบทิ้งหรือจะเอาไว้ก็ได้ ซึ่งเราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว ทีนี้เราได้ 2 แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากได้ 3 อยากได้ 4 5 6 7 8 9 10 ล่ะ ก็ทำเช่นเดิมนะครับ ก็โดยเข้าไปที่ติดตั้งเหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนทุกขั้นตอนในการติดตั้งตั้งแต่ผมเริ่มแนะนำมานะครับ กลับไปทำขั้นตอนเดิม ก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะมีไอคอนของ FBS หรือ mt4 เนี่ยมากกว่า 2 มากกว่า 3 มากกว่า 5 หรือเป็น 10 ก็ย่อมได้นะครับ ซึ่งแต่ละ mt4 แต่ละไอคอนเนี้ยก็จะเป็น MetaTrader 4 ที่แยกอิสระต่อกัน อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะเปิดนะครับ 2 โปรแกรมนี้นะครับ Double Click นะครับ แล้วก็ Double Click เพื่อเปิดทั้ง 2 โปรแกรมขึ้นมาเลย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าก็จะเปิด 2 อันนะครับ แล้วแต่ละบัญชีเทรดที่เราทำการล็อกอินเนี่ยก็จะแยกอิสระต่อกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมี 2 อันนะครับ แต่เราไม่ได้ทำการล็อกอินนะครับ ตามตัวอย่างนะครับ mt4 ที่ 1 mt4 ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปอันหนึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนว่าอัน 1 อัน 2 นะครับ อันที่ 1 1 2 เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ mt4 มากกว่า 1 mt4 แล้วนะครับ ที่เพื่อนๆถามผมว่าจะติดตั้ง mt4 มากกว่า 1 หน้าต่างได้อย่างไรนะครับ เนี่ยทำตามวิดีโอนี้ได้เลย จากคำถามเพื่อนๆในข้อต่อไปก็คือวิธีถอนการติดตั้ง mt4 หรือ uninstall หรือลบทิ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราเทรดไปแล้วเราอยากจะเปลี่ยนหมายเลขบัญชีเทรดแน่นอนก็จะมีวิธีเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลบทิ้งล่ะ จะลบการติดตั้งทิ้งไปเลยอะทำอย่างไร เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับในการลบการติดตั้ง โดยการที่อย่างแรกเลยเมื่อเพื่อนๆต้องการที่จะลบการติดตั้งให้เพื่อนๆทำการปิด mt4 นั้นๆออกไปก่อนนะครับ จะลบอันไหนก็ลบก็ปิดอันนั้นนะครับ ก็คือปิด mt4 ก่อนนั่นแหละก่อนจะทำการลบ วิธีการลบไม่ได้หมายความว่าจะกดลบไอคอนนี้แล้วโปรแกรมจะลบไม่ใช่นะครับ วิธีที่ถูกต้องสมมุติว่าเราต้องการลบอันนี้นะ ไอคอนนี้หมายเลขบัญชีเทรดนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันรกเครื่อง หรือเราอยากจะถือฤกษ์ถือชัยเพื่อที่จะติดตั้งโปรแกรมสำหรับหมายเลขบัญชีอื่น โดยที่ลบอันเดิมทิ้งอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้โดยคลิกขวาครับ แล้วก็เลือกไปที่ property แล้วเราก็มาเลือกในส่วนของ Shortcut นะครับ Palette ของ Shortcut ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Open File Location แล้วมาในส่วนของ Uninstall นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ มองหาไฟล์นี้อย่างเดียวเลย Uninstall ไอคอนนี้นะ ไฟล์ชื่อนี้ Uninstall File Type Application นะครับ หาไฟล์นี้อย่างเดียวเลย แล้วก็ Double Click ก็จะมีหน้าต่างโต้ตอบขึ้นมานะครับ อันนี้ยุบไปก่อน ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ บอกว่าจะ delete from ก็คือ delete ไฟล์นี้ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ และให้ทำการทำเครื่องหมายถูกไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ delete user personal data นะครับ ก็คือ delete การตั้งค่าทั้งหมดทิ้งด้วย มิฉะนั้นเวลาเราติดตั้งใหม่เนี่ยเขาจะจำรหัส password เดิมทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นก็ให้ delete ตรงนี้ด้วย ทำเครื่องหมายถูกตรงนี้ด้วย หลังจากนั้นกด next ได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ เขาไฟล์ทิ้งทั้งหมดแล้ว แล้วก็กด finish ได้เลย ตรงนี้ก็ปิดได้เลยครับ เครื่องหมาย close ในส่วนตรงนี้เนี่ยไอคอนยังคงอยู่นะ ไอคอนยังคงอยู่แต่มันจะไม่มีไฟล์แล้ว ดับเบิลคลิกก็ไม่ได้แล้ว ก็จะไม่ค้นพบไฟล์แล้วนะครับ ให้เราทำการ delete ตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับ delete ทิ้งไปได้เลย ซึ่งนี่เป็นวิธีการลบหรือ uninstall mt4 ก็อันไหนที่เราไม่ต้องการที่จะ uninstall หรือลบก็คงไว้นะครับ เป็นหนึ่งในวิธีการลบหรือ delete หรือ uninstall นะครับ ซึ่งจริงๆเราก็จะมีวิธีมากกว่านี้นะครับ หมายถึงมีหลายช่องทางมากกว่านี้นะครับ แต่วิธีนี้เป็นวิธีง่ายที่สุดให้ทำตามนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนเซิร์ฟเวอร์หรือในคอมพิวเตอร์ส่วนตัว ก็ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งการติดตั้งและการ uninstall หรือการ delete ทิ้ง เอาละเรารู้ในส่วนของการติดตั้งมากกว่า 1 หมายเลขบัญชีเทรดแล้ว เรารู้วิธีการ delete หรือ uninstall mt4 ออกจากระบบคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ของเรา ต่อไปผมจะแนะนำถึงวิธีการลบ Account หรือหมายเลขบัญชีเทรดที่เคยล็อกอินใน mt4 ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ลองเปิด mt4 ขึ้นมา 1 หมายเลขบัญชีครับ ให้ทำการล็อกอินตามปกติเลยนะครับ เราก็ล็อกอินตามปกติกับบัญชีเทรดที่เราใช้สมมุติว่าเป็นบัญชีนี้นะครับที่เราล็อกอินอยู่นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีนี้เนาะ 290424957 นะ สมมุติเป็นบัญชีนี้อยู่ที่เราล็อกอินและใช้งาน แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งเราเกิดอยากที่จะลบหมายเลขบัญชีเทรดนี้ออกจาก mt4 นี้นะครับ ไม่ได้สลับนะ เราต้องการที่จะลบนะครับ เราจะทำอย่างไร เราจะต้องติดตั้ง mt4 ใหม่หรือก็ไม่จำเป็นครับ ก็เราก็แค่ล็อกอินด้วยบัญชีเทรดใหม่ทันทีนะครับ โดยการที่มาที่ไฟล์นะครับ Log in to Trade Account ได้เลยครับ แล้วก็ไปเลือกบัญชีเทรดใหม่ แล้วก็ล็อกอินนะครับ เห็นไหมครับ หมายเลขบัญชีเทรดที่อยู่ส่วนบนนี้จะเป็นหมายเลขบัญชีเทรดที่เราทำการล็อกอินอยู่ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราทำการล็อกอินบัญชีเทรดใหม่เข้ามาแล้วนะ เราสังเกตที่ Title Bar นะครับ ตอนนี้เรากำลังใช้งานบัญชีเทรดนี้อยู่นะครับ คือ 290424970 บัญชีเทรดเดิมของเราคือ 290424957 ซึ่งเป็นบัญชีที่เราจะเอาออกจากระบบ mt4 อันนี้นะครับ และเราจะไม่ได้ใช้งานหมายเลขบัญชีเทรดนี้แล้ว ดังนั้นให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ ไปยังหมายเลขบัญชีเทรดที่ไม่ต้องการนะครับ แล้วกด delete ได้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นบัญชีเทรดที่ไม่ได้ล็อกอินในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราล็อกอินด้วยหมายเลขบัญชีเทรดนี้แล้วกันนะครับ 290424957 แล้วเราต้องการลบ 290424957 ซึ่งเป็นบัญชีที่กำลังล็อกอินใน mt4 นี้อยู่กำลังใช้งานอยู่ มันจะไม่มีปุ่มสำหรับ delete ทิ้งนะครับ เราไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องสลับไปใช้บัญชีอีกบัญชีหนึ่งก่อน บัญชีอะไรก็ได้ ถ้ากรณีที่มากกว่า 2 บัญชี ถ้าเราต้องการลบบัญชีใด ให้เปลี่ยนไปล็อกอินด้วยบัญชีเทรดอื่นก่อนนะครับ กรณีนี้ก็สลับไปอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังล็อกอินด้วย 290424970 นะครับ ซึ่งของเพื่อนๆก็แตกต่างกันออกไปนะ เพราะฉะนั้นเราจะลบหมายเลขบัญชีเทรดนี้ตามตัวอย่างนะครับ 290424957 เพราะฉะนั้นก็สามารถกด delete ได้เลยโดยการคลิกขวานะครับ คลิกขวาและกด delete ก็ยืนยันโดยการตอบ yes ไปนะครับ เห็นไหมครับ หมายเลขบัญชีเทรดของเราก็จะหายไปแล้ว ก็จะเหลือเพียง 1 หมายเลขบัญชีเทรด ในกรณีนี้เพื่อนๆก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องติดตั้ง mt4 ใหม่แต่ประการใด สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องแก้ไขก็คือ ไปแก้ไขไอคอนบนเดสก์ท็อปหรือหน้าแรกของเพื่อนๆสำหรับ mt4 ให้เป็นหมายเลขบัญชีเทรดนี้นะครับ โดยการจะแก้ไขได้ต้องปิดโปรแกรมก่อนนะครับ mt4 นี้ต้องปิดไปก่อน เมื่อปิดแล้วเพื่อนๆเข้ามาคลิกขวาแล้วก็ rename ได้เลยครับ ก็แก้ไขเป็น 29042 4970 นะฮะ ก็ใช้ชื่อเดียวกันกับโปรแกรมหรือ Account ที่เราล็อกอินนั่นแหละนะครับ ก็เปิดโปรแกรม mt4 ขึ้นมาใหม่โดยการดับเบิลคลิกนะครับ mt4 ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้กับบัญชี 290424970 ก็จะใช้เพียงบัญชีเดียวต่อ 1 mt4 เท่านี้เองนะครับ หวังว่าในวิดีโอนี้น่าจะพอทำให้เพื่อนๆได้กระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับ และเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเราจะสามารถทำอะไรกับ mt4 ของเรากับหมายเลขบัญชีเทรดของเราได้บ้าง วิธีการลบหรือ delete หรือ uninstall โปรแกรมเทรดนั้นจะทำอย่างไรนะครับ และกับคำถามที่ถามมาเรื่อยๆว่าจะติดตั้ง mt4 มากกว่า 1 mt4 หรือ 1 หน้าต่างทำอย่างไร เพื่อนๆก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นการประยุกต์ใช้ของเพื่อนๆเองนะครับ ว่าจะใช้ในลักษณะไหน เราก็จะได้ไม่เป็นกังวลในเรื่องนี้อีกต่อไปนะครับ หรือคลายความสงสัยลงได้นั่นเอง แล้วที่เหลือเราก็เทรดวางแผนการเทรดของเราว่าจะลงทุนเท่าไหร่ เราจะใช้เทคนิคอะไร เราจะวางแผนเทรดด้วย EA กี่พอร์ต จะเริ่มสตาร์ทเมื่อไหร่ ตั้งค่าอย่างไร จะใช้ preset ไหนนะครับ เราก็ไปโฟกัสในเรื่องอื่นต่อไปนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรด Forex ในทุกวัน และขอให้ทุกวันของเพื่อนๆสามารถทำกำไรในตลาด Forex ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพในที่สุด และประสบความสำเร็จกันทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่ยังคงพบคำถามอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องนี้เองนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับ Forex ก็สามารถที่จะทัก line ผมแอด line แล้วก็ทัก line เข้ามาสอบถามได้ด้วยความยินดีสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex แนะนำ link การสมัครอยู่ภายใต้วิดีโอนี้ หรือจะคลิกฝั่งขวาบนตอนนี้นะครับ เพื่อชมวิดีโอถึงวิธีการเปิดบัญชีเทรดอย่างถูกต้องกับโบรกเกอร์ FBS นะครับ แล้วก็อย่าลืมแจ้งหมายเลขบัญชีเทรด โดยที่ไม่ต้องแจ้ง password เป็นบัญชีจริงบัญชี real มาให้ผมทราบ เพื่อรับสิทธิ์เข้าร่วมกลุ่ม line และการ support อื่นๆจากผมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ